สำนักนายกรัฐมนตรีมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ในอำเภอเชียงคำและภูซางจังหวัดพะเยา วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายโชคดีอมรวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินตามมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า จังหวัดพะเยา แก่ในอำเภอเชียงคำและภูซาง ที่บริเวณโถงหน้าลิฟต์ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดพะเยาหลังใหม่ โดยมีนายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายพินิจแก้วจิตคงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยา และเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาร่วมในพิธี ทั้งนี้เนื่องด้วยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพะเยา ได้มีคำสั่งจังหวัดพะเยาเกี่ยวกับมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคอันตรายในท้องที่อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำ ส่งผลให้หมู่บ้านที่เป็นพื้นที่ควบคุมอาจขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบกับคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้จังหวัดที่มีมาตรการปิดพื้นที่ดังกล่าว สามารถขอรับการสนับสนุนถุงยังชีพ ต่อคณะกรรมการกองทุนได้ จังหวัดพะเยาจึงแจ้งความประสงค์ขอรับการสนับสนุนถุงยังชีพ ไปยังสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการกองทุน และได้รับการจัดสรรงบประมาณ เพื่อจัดหาถุงยังชีพครัวเรือนละ หนึ่ง ถุง จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน จำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ให้กับพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่บ้านร่องซ่าน หมู่ที่ แปด ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ สอง พื้นที่บ้านลาย หมู่ที่ เก้า ตำบลสบบง อำเภอภูซาง และ สาม พื้นที่บ้านดอนตัน ชุมชนบ้านดอยเทวดา หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสบบง อำเภอภูซาง ซึ่งหลังจากนี้อำเภอจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนต่อไป ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน